บ้านสร้างใหม่หรือบ้านรีโนเวทแบบไหนดีกว่ากันมาฟังกันครับสำหรับตรงนี้เนี่ยไม่มีผิดมีถูกนะครับแล้วก็มีหลายๆมุมมองด้วยนะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือว่าจะเป็นของผู้ซื้อนะคลิปนี้ผมขอจะพูดในมุมมองของนักลงทุนก่อนละกันนะครับในมุมมองของนักลงทุนนะครับผมขอบอกว่าถ้าจะให้เลือกเลือกของที่ได้เงินครับแผนการไหนก็ตามที่แบบว่าได้เงินและสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินคุณสิ่งนั้นน่าจะตอบโจทย์มากกว่าไม่ได้เลือกว่าจะต้องเป็นบ้านสร้างใหม่หรือบ้านรีโนเวทแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกจริงๆปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าบ้านรีโนเวทให้ผลตอบแทนได้เร็วเออบ้านรีโนเวทให้ผลตอบแทนได้เร็วกว่าและระยะเวลาของการลงทุนนั้นสั้นกว่าครับตรงนี้ก็จะชนะการลงทุนแบบบ้านใหม่เพราะว่าบ้านใหม่ใช้เวลานานกว่าแต่ถ้าเกิดในแง่ของบริหารการจัดการนะครับบ้านสร้างใหม่เนี่ยมันเหมือนกับลองคิดดูนะครับเหมือนร้านบุฟเฟ่เนี่ยบ้านสร้างใหม่คืองานบุฟเฟ่ครับมีแบบบ้านแล้วก็ทำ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 ออกมาเป็นอาหารหลายๆจานตรงเนี้ยก็แปลว่าลงทุนครั้งเดียวคุณได้บ้านมาหลายหลังแต่บ้านรีโนเวทคือ à la carte ครับอาหารแบบ tailor-made นะครับก็คือว่าจะต้องมีความใส่ใจของรายละเอียดของเนื้องานที่มากกว่าบ้านสร้างใหม่ก็ตรงนี้ไม่มีผิดมีถูกครับอยู่ที่แผนการและเป้าหมายของคุณบ้านสร้างใหม่และบ้านรีโนเวทก็เลยต้องเอาจริตของคุณเป็นตัวตั้งและก็ตลาดอะไรที่เหมาะสมกับเป้าหมายแผนการเงินของคุณคุณก็เลือกเส้นทางนั้นครับถ้าเกิดชอบเนื้อหาที่แบ่งปันนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มีข้อคิดเห็นอะไรมาคอมเมนต์และแบ่งปันกันได้นะครับ